ทางขึ้นอยู่ไหน <laughs> ทางขึ้นอยู่ไหน หลงทาง หลงทางอีกแล้ว เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ Let's go let's go ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย โอเค พูดถึงก็เจอ เฮ้ย มาถึงก็เอาเลยเหรอ ผมก็โดดได้ครับ ผมก็โดดได้ครับ วางดิวาง ผมโดดได้ครับ เออเฮ้ยเฮ้ย โอ้แล้วด่านนี้หา บันไดขึ้นยากอ่ะ ฉันจำทางขึ้นไม่ได้เด้อ ทางขึ้นอยู่ไหน <laughs> ชิบหายแล้ว ด่านปราบเซียนเวอร์ ทางขึ้นอยู่ไหน โอ้ย อยากกดออก จบละ โอ้ย ทางขึ้นอยู่ไหนอ่ะ ขึ้นทางไหน โอ้โห บันไดอยู่ตรงตรงนี้ เขาซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย มากลับมาเอาตัวเดิม เศร้านะ หลงทางไม่รู้แมปหาทางขึ้นไม่เจอ ตัวนี้มันต้องจิ้มสนุกอ่ะ <laughs> เอออยากจิ้มคนเยอะๆหาทางขึ้นไม่เจอ ฮันแน่ ไม่เห็นเลยมั้ง ผมกระโดดได้ครับ รู้จักหรือเปล่าตัวเนี้ย โอเค อยู่ชั้นเดียวกัน ก็ไปดิครับ เย่เย่ <laughs> จิ้มหมดด่านละเอาดิ สนุกละ อะไรอะโลกที่เป่ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย น้องคนนี้เราแขวนไปยังเนี่ย จำไม่ได้ โอ้ยแขวนไปแล้วด้วย so sorry นะ หาทางขึ้นไม่เจออีกแล้ว ตู่ โอ้ หลงทาง killer หลงทางครับ เอ้า หลงทางอีกแล้ว ผมก็ทำได้ครับ เธอก็เป็นได้นะ ข้ามไม้น่ะ เอาเลย คนข้างล่าง หาทางลงไม่เจออะไรอย่างเงี้ย มันเขามาย่องอะไรตรงนี้วะเนี่ย มีเปิดตู้เหรอ <laughs> อะไรอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ เขาคิดว่าเนียนเหรอ นอน น้องคนนี้ตุยแล้วปะเนี่ย เอา เอาหลงทางครับ รอดแล้ว เอาดิ ไม่ดิ้นอ่ะถ้าดิ้นน่ะรอดแล้วเนี่ย หล่อนไม่มีความหวังเลย ไม่รู้ซะแล้วว่า killer หลงทาง ท่านแน่ เห็นนะครับ เห็นนะครับ อ้าว เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน วางเลย เออ ผมโดดได้ครับ อ่า พามาหาเพื่อนขอบคุณค่ะ โอ้ย เสียเลย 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 เสียละ ไม่ได้ซ่อมอ่ะ บอกเลยว่า ไม่ให้เธอซ่อม เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย เรา อะไรเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวจิ้ม แล้วทำไมต้องตัวโยกด้วยเนี่ย Come on โอ้ยหมดเลย จบเลย เสียเลย เสียเลย ก็เจ็บไปเลยแล้วกัน แย่ มีคน มีคน เอาคนใหม่ดีกว่า กระจายความหวัดเสียว โอเค วิ่งมาหาเพื่อนอีกแล้ว ขอบคุณครับ ไม่ซ่อมหรอก ใครก็ซ่อมกัน ใครซ่อม ใครซ่อม มานี่ มานี่ come on เอ้า ไม่มีทางออกเหรอ อยู่ไหนอะ เอ้า เดี๋ยว เอ้า ไปไหนแล้วอะ งง ฆาตกรตาบอดอีกแล้ว คะแนนเต็มแล้วเนี่ย เอ้า หลงทางเหรอ แผนของพี่คือทำให้ชีนงงเหรอ คนนี้ตายยังเนี่ย สอรี่นะ แต่เดี๋ยวฉันกลับมาหาเธอไม่เจอไม่ใช่เหรอ ฆาตกรจำทางไม่ได้หลง ขี้หลงขี้ลืม หลงลืมบ่ไหว น้องที่หลบเข้าตู้อะ มอบอะ สนุกเลยสไลด์สนุกเลยนะนะ โอ้ย เสียอีกแล้ว โอ้ย สไลด์เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอสไลด์ใหม่ฮะ โอ้โห รอยเท้า สุดยอดจริงๆ ได้ยินเสียงค่ะ ไม่เนียนค่ะ ฉันได้ยินเสียงหายใจค่ะ มีใต้ดินอีก ไม่ไปเดี๋ยวหลงทางอีก เดี๋ยวหาทางลงไม่เจออีก เมื่อกี้คนนึงค่ะ ใช่ไหม เอ๊ะ ใครเขาลงมาอยู่ใต้ดินเนี่ย เอ้า เอ้า อ๋อรอย <laughs> รอยเลือดหลอก <laughs> นึกว่ารอยเลือดจริง อะไรวะ โดนต้ม หายคนกว่า อยู่ชั้นเดียวกันก็ไปเลยครับ ไหนใครซ่อม จิ้มไปให้เจ็บเล่นๆ โอ้ยปวดหลังเลย หลังตรงก่อน เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงคน ไม่มีไม่มีคิดไปเอง เอ้ย เสียงคนจริง เขาอยู่ข้างบน ได้ยินเสียง ซ่อมเหรอ ขยันเกิน มาเล่นด้วยหน่อย คะแนนเต็มแล้วเนี่ย เอาเลย เอาเร็ว ช่วยกัน ช่วยกัน เอ้ย เอ้ย <laughs> เสียงร้องโคตรตลกเลย ไป อ้าว ที่แขวนอยู่ไหน อ๋อ ที่นี่ ผมโหดมากครับ อยู่ไหนอะ เกือบมองไม่เห็น เก็บสี่ครับผม